แกะออกมา พวกบิดตัวนี้ก่อน โอ้ย ตรงนี้ออกดิ จะบิดขึ้น เจ้าบิดข้างนั่น ข้อยบิดข้างนี้ ให้มันขึ้นนำกัน บ่ยก
บิดมาเลย
โอ้ พอดีเข้าบ่ นี่ดิ โอ้ คนนี้คอนโทรลสีดำ ถ้าเป็นข้อยใช้ 600 มันเป็นคอนโทรลสีน้ำเงิน
น้ำเงิน
โอ้ย เบิ่ง
สีเงินก็มี สีดำก็มี คือของเขามาลง ถ้าเขาบอกว่ามันโลอยู่แล้ว เธอก็บอกว่าตัวนี้ดีกว่าหมู่เธอวะ
แกะบ่ทันออก แกะมันออก อย่าให้มันยาวนะ อย่าให้มันยาวเกิน 1 นาที
เป็น
ก็ทำเร็วๆ สิ 45 นาที
อ่ะ ก็
45 วิแล้ว
อ่ะ แกะมาแล้ว
โอเคไหม
มีปั๊ม ปั๊ม 3 นิ้ว แล้วก็อุปกรณ์
ฝาปิด ฝาปิดเนาะ
ฝาเทป ตัวนี้เป็นคอนโทรล คอนโทรลตัวนี้จะเป็นสีดำ 72 โวลต์ 50 ถึง 170 วัตต์ อุ้ย